ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม ครับพี่น้อง มาถมขี่ควายแมคโครอีกแล้วครับคลิปนี้ก็ได้ โอ้เฮ็ดดีครับเฮ็ดดี เอาดินบ่เบิดครับ เจ้าของดินก็ได้จ้างรถไถไล่คือเก่านะครับผม โอ้ แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มาแล้วครับผม โอ้ โอ้ เอา ล่นทิมเบาซื่อๆพี่น้องมันดินดินแห้งนะครับผม อืม ไล่ถมขี่ควายแมคโครครับมาเอาดินพี่น้องเลย เอาดินบ่เบิดครับเจ้าของหน้าก็ได้จ้างรถไถไล่นะครับผม อ๋อ เฮ็ดดี ช่วงนี้ก็สิมีแต่งานกระจิกกระจอกเลยพี่น้องบ่มีงานสองสามหมื่นนะครับผม งานเล่มงานเล่มก็ว่าได้ครับผม ฝนก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้ว หากินน้ำขี้ควายแมคโครครับปีนี้ พ่อตะเนี่ยเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดี เอาเจ้าเอาไปหัวหน้า มื้อนี้หม่องที่สามมาครับผม มีแต่หม่องละสองสามพันย้ายรถหม่องละสามเทื่อมื้อละสามเทื่อก็บ่ทันค่ำอยู่ <laughs> โอ้ยน้อยหลายก็ได้ไปคือเก่าครับ งานก็เริ่มเบาบางลงไปนำแล้วครับผม โอ้ เฮ็ดดีครับ รถแมคโครมาจกไว้ก็เอารถไถมาไล่คือเก่านะครับผม ถ้าลอกแล้วมันก็บ่ได้ไล่เด้อพี่น้องถ้าลอกบ่แล้วเนี่ยนี่เพิ่นก็ได้จ้างรถไถนะครับ ก็ดีอยู่เพราะได้รถไถมีการมีงานทำนำนะครับผม โอ้ยังไงแน่เด้อพี่น้องฝนก็ปาหลายมื้อเติบแล้วครับผม โอ้มาซอยไปไกลแถบาด อ้าวหอบมาอีกแล้วพี่น้อง ย้อนแสงไปแล้วครับ เออ ง่ายหลายครับง่ายหลายพี่น้องเอ้ย เจ้าของนาเพิ่นว่าเพิ่นสิลองอยู่นะครับผม เพิ่นก็มีรถยันมาสามเก้าอยู่นะครับผม แต่ว่าเพิ่นว่าดินมันแข็งนะครับมันเฮ็ดบ่ได้นะครับเพิ่นก็เลยให้เฮ็ดให้นะครับผม แต่ผู้มีรถก็ยังได้จ้างพี่น้องเอ้ยว่าหยังหลายนะครับผม โอ้ หล่นเป็นดินเป็นดอนมาแล้วครับผม อ๋อ หล่นหล่นคือเก่าครับหล่นหล่นคือเก่า บ่โดนดอกครับนี่เต็มนะครับผม ตอนน้องสาน้องบางใหญ่ก็ยังถมเต็มเนาะพี่น้องตัวนี้แม่โคจกไว้ซื่อๆนะครับผม คิดว่าสิบ่โดนปานใดนะครับผม ซากาไว้ได้ล่ะครับพี่น้องเอ้ย สิเป็นคือคิดบ่บุล่ะครับ <laughs> โอ้ เอฟ ซี ก็หลายครับมีแต่เด็กน้อยนะครับผม เอฟ ซี มาเบิ่งรถไถครับผม ไงล่ะพี่น้องไงล่ะ หนีมาอยู่ ใต้ร่มกันครับ ตายตายตายแนวนี้ อ่ะงาไม้กับบังพวกงาไม้ เลือบบางๆล่มถมนะครับผมประมาณคืบหนึ่งเลยครับผม โอ้ สิบ่ให้มันแล้วไว้จังไหนเลยพี่น้องหอบมาแต่ละเทื่อนะครับผม <laughs> โอ้ใกล้สิเป็นความจริงแล้วครับเกียร์ลงมาบ่หลายบาทนะครับผม คือบกไปวาบวาบเลยพี่น้องเอ้ย นะครับเพิ่งครับ มึงเพิ่นหอบไปครับผม ครับโดยจานมอนคือเก่านะครับผม เออ ครับ ครับ โอ้ บ่ดำครับบ่ดำ ให้สองตลอดกาลครับพี่น้อง เออ ล่นๆไปเลย เอ็ดดี ช่วงนี้ก็สิมีแต่งานเล็กๆน้อยๆแนวพี่น้องงานหม่องละสองสามพันนะครับ ปรับให้เก่าเนี่ยถมขี้ควายแมคโครจังซี่ล่ะครับผม บ่มีงานใหญ่ให้เห็นให้หวือหวานะครับผม งานเล่มล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เริ่มเบาบางคือกันครับงานก็ได้ จักหน่อยก็รถน้อยไถนาหว่านข้าวก็ เริ่มเฮ็ดเบิดหม้องเฮ็ดไปเรื่อยแล้วครับผม ฮู้ลิ้นก็อยากพันล่ะพี่น้องเอ้ย เริ่มสิเบาบางไปเรื่อยแล้วครับผม เออ จวดเข้าไป น่าจะแล้วก่อนค่ำอยู่นะครับผม เพราะว่าเอาลงไปสองรอบก็น่าจะ ใกล้เคียงนะครับผม อีกจักสองรอบก็น่าจะได้การครับ มันเป็นไฮ่บ่ใหญ่ครับแต่มันเป็นไฮ่ยาวนะครับผม ฝนตกฝนบ่ตกมันก็บ่ได้ปลูกหรอกพี่น้องเอ้ย ผ่านไถไฮ่ไว้ก็บ่ได้ไปยกร่องนะครับผม ท่าฝนครับท่าฝน เอาพี่น้องเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวไปโซ้ยเบียร์ก่อนพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ